โอเคหวยลาวนะสำหรับหวยลาวเนี่ยโน้ตไว้เลย 2 ตัวล่างใช้สูตรวายุครับนะก็ถูกไปถึง7งวดเหมือนกันนะครับก็ติดกันนะครับฮานอยนะช่วงนี้สวัสดีครับคลิปนี้เป็นสแกนหวยรัฐบาลหวยลาวฮานอยหวยหุ้นนะครับของแอปพลิเคชัน SharkFin ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม 2568 นะครับ โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียวนะโอเคใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็กดเข้าไปสมัครกันก่อนนะครับแพ็กเกจ799 ก็ได้นะครับแล้วก็แพ็กเกจ Super VIP 3 เดือนอันนี้ 3 เดือนบวก 1 ด้วยนะครับ60บวก1นะฮะก็เป็น 3 เดือนเลย1,490 บาท 90 วันนะครับก็จะใช้ได้ทุกหวยเลยวันนี้อาจารย์จะพาไปนะฮะดู หวยรัฐบาลก่อนนะครับคราวที่แล้วเนี่ย เราก็ติดตามกันมานะฮะสำหรับหวยรัฐบาล ตอนนี้สูตรของหวยรัฐบาลนะครับอันนี้ใช้ฟรีนะก็จะเป็น สูตร 2 ตัวบนเนี่ยใช้สูตรวายุนะครับเพราะว่าเดินติดกันมา2งวดแล้ววิธีดูก็กดเข้าไปดูสูตรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ Copy ไปใช้งานหรือแอดเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็คุณจะเอาสูตรไปใช้ก็Copy ไปใช้ได้เลยนะครับ2ตัวล่างปลายสูตรพิเศษนะครับใครยังไม่ถนัดการใช้งานนะให้ไปดูคลิปสอนการใช้งานนะครับนี่จริงๆ2ตัวล่างเนี่ยงวดที่แล้วมันวืดไปนะครับงวดนี้เนี่ยตามต่อได้นะครับสำหรับสูตรพิเศษนะ แล้วก็สาวกหวยลาวนะครับคนที่ชอบหวยลาวเนี่ยน่าเล่นมากนะครับสูตรพิเศษเนี่ยใช้ได้ทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างเลยนะแบบนี้ นะถ้าใครใช้2ตัวล่างเนี่ยก็จะมีได้ผลเยอะกว่านะครับเพราะว่าในช่วง10งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า ชนะถึง7งวดเลยนะครับเพราะว่าสูตรของหวยลาวเนี่ยตัวเลขเขาน้อยกว่านะครับไอ้สูตรพิเศษเนี่ยเลขมันน้อยกว่าฉะนั้นเอาจริงถ้าเล่นทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ยังกำไรอยู่ดีนะครับก็ถูกทุกงวดเลยแต่ว่าจะกำไรน้อยหน่อยเพราะว่ามันสลับกันนะครับบนล่างมันจะถูกสลับกันแต่ถ้าใครคิดว่าเวลาเล่นบนก็เวลาแพ้ก็มาติงเกลทบทุนเข้าไป2ตัวล่างก็เช่นเดียวกันครับแพ้ก็ทบทุนเข้าไปก็จะ กำไรก็จะเยอะกว่านี้นะครับนะโอเคหวยลาวนะสำหรับหวยลาวเนี่ยโน้ตไว้เลยนะครับแล้วก็ฮานอยนะเราไปฮานอยครับฮานอยก็ดูดีพอใช้ได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ก็2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง2ตัวล่างใช้สูตรวายุครับนะก็ถูกไปถึง7งวดเหมือนกันนะครับก็ติดกันนะครับฮานอยนะช่วงนี้2ตัวล่างสูตรวายุแล้วก็นอยพิเศษครับนอยพิเศษ2ตัวล่างเนี่ยใช้ได้ทั้ง สูตรพิเศษแล้วก็สูตรโบราณนะครับนี่นะฟันปลาเลย แบบนี้ก็คือถูกงวดเว้นงวดฉะนั้นเนี่ยงวดไหนแพ้เราก็เติมทุนเข้าไปนะครับก็คือทบทุนนะครับใช้มาติงเกลช่วยนะแล้วก็สูตรโบราณนะครับสูตรโบราณนะ2ตัวล่างก็ใช้สูตรโบราณได้เช่นเดียวกันนะครับ ละโอเคทีนี้ต่อไปครับลาวสามัคคี ลาวสามัคคี อยู่ไหนมานี่เลยลาวสามัคคี2ตัวล่างนะครับใช้สูตรวายุนะโอ้เดินเป็นแผงเลยนะก็ถือว่าโอเคมาระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณสักครึ่งเดือนนะฮะประมาณ20วันเนี่ยก็เดินมาระยะหนึ่งแล้วครับคนที่ติดตามลาวสามัคคีอยู่นะ แล้วก็ดาวโจนดาวโจนไม่ได้มานานแล้วนะครับสำหรับ หวยหุ้นนะครับ2ตัวล่างเนี่ยวิ่งโดยสูตรโบราณนะครับก็ ถือว่าโอเคครับ performance ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับแต่ไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับดาวโจนส์นะ2ตัวล่างใช้สูตรโบราณนะคุณก็ไปกดดูสูตรเราเองนะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะครับ หวยไต้หวันนะหุ้นไต้หวันอันนี้น่าสนใจมากนะครับ มันเป็นสูตรติดดาวเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณใช้สูตรวายุนะครับ2ตัวล่างเนี่ยมันจะเดินมาโอ้โหเป็นแผงเดินมาสักน่าจะได้ปัก 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ นะฮะสำหรับคนที่ตามหุ้นไต้หวันอยู่นะไปหาเล่นดูนะครับเนี่ยถูกแบบเป็นแผงเลยนะครับงวดไหนผิดก็ใช้มาติงเกลช่วยเอา นะครับนี่สำคัญคือ2ตัวบนก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ใช้สูตรพิเศษ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับในช่วงประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราสูตรพิเศษเราก็วิ่งดีครับงวดไหนแพ้เราก็ทบทุนเอานะครับ โอเคนิเคอิครับ นิเคอินู่นเลยนิเคอิบ่าย2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ยใช้สูตรพิเศษได้เลยนะครับนะคือสามารถที่จะแบบเอาจริงๆก็มันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับมันก็ ไอการผิดเนี่ยมันจะไม่เยอะมากนะครับแต่ถ้าใครอยากเลือกเล่นจะเล่น2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็ดูความถี่เอานะครับว่าเอ๊ะช่วงนี้เราควรจะเล่น2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับเท่าที่ดูก็คือ2ตัวล่างน่าจะมี กำไรเยอะกว่านะครับแต่ว่ามันอาจจะมีเว้น2งวดบ้างนะครับช่วงหลังๆนะครับฉะนั้นถ้า ใครคิดว่าเอ้ยกำไรไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับแต่ขอแบบ ถูกบ่อยๆแล้วกันนะฮะก็นี่เลยครับใช้2ตัวบน2ตัวล่างควบคู่ไปเลยนะครับสำหรับสูตรพิเศษนิเคอิบายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับขอให้โชคดีมีเงินใช้ปลายเดือนนี้นะครับกรกฎาคมแล้วก็นะ ก็ขอส่งกำลังใจให้นักรบนะครับนะที่รบในกัมพูชานะครับนะ <laughs> รบกับเขมรให้ ได้ดินแดนกลับมานะฮะโอเคครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ